ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ KlaRaiZer เช่นเคยครับผม วันนี้อยู่กับ Minecraft Super Meaw อี พี ที่สี่นะครับ วันนี้ เราจะมาทำอ่า ฟาร์มเหล็กให้เสร็จนะครับผม ซึ่งฟาร์มเหล็กผมขาด name tag ใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าจะมีทางไหนที่เราหา name tag มาได้บ้าง ก็จะมีอยู่ประมาณ สองสาม วิธีนะครับผม วิธีแรกที่ผมจะใช้ก็คือการตกปลานะครับ ซึ่งการตกปลาก็ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควร ผมก็เลยจะทำฟาร์ม เอ เอฟ เค ตกปลานะครับ ก็ เราวัสดุเราก็พอมีนะครับผม แต่ขาดอย่างเดียวก็คือ slime ball นะครับ เราก็เลยต้องไปหา slime ball ก่อน ก็หลังจากที่เราเดินหา slime มาสักพักนะครับผม ก็ได้เจอกับ slime นะครับผม ก็ ทำการล่า slime แล้วก็เอาไปสร้างฟาร์มตกปลา เอ เอฟ เค ต่อนะครับ หลังจากที่วัตถุดิบเราครบเรียบร้อยนะครับผม ก็เริ่มการสร้างฟาร์มตกปลา เอ เอฟ เค นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็น time lapse นะครับผม เดี๋ยวผมจะเร่งคลิปเป็น time lapse ให้นะครับ ก็หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ หลังจากที่ผมลองทดลองใช้นะครับ คือ Minecraft Update เนี่ย มันสามารถแก้ไขป้ายได้ใช่ไหมครับผม ซึ่งฟาร์มเนี่ยเราต้องกดที่ป้ายนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบ เนี่ย ถ้าเรากดที่ป้ายมันจะเป็นการแก้ไขป้ายนะครับผม ดังนั้นถ้าเราต้องการทำให้ไม่สามารถ กดใช้ป้ายแก้ไขนะครับผม เราต้องเอา Honeycomb นะครับ มาใส่ที่ป้ายนะครับ เพื่อที่เราจะไม่สามารถแก้ไขป้ายได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมไม่มี Honeycomb เลยนะครับ ก็ต้อง ทำการล่า Honeycomb กันต่อไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมสำรวจโลกมาสักชั่วโมงกว่านะครับ ผมก็เจอกับรังผึ้งนะครับ แต่มันก็มีปัญหาบางอย่างก็ก็คือ ผึ้งรังผึ้งของเรานะครับ ไม่มีไม่มีน้ำผึ้งเลย เราก็ต้องรอ ให้ผึ้งนะครับ ผมผลิตน้ำผึ้งนะครับ ก็ตัดมาตอนที่เรา รอจนผึ้งผลิตน้ำผึ้งเสร็จนะครับผม เราก็เตรียมกรรไกรตัด honeycomb เลยนะครับ นี่นะครับ สาม สอง หนึ่ง วิ่งดิครับ รออะไร ตัดเรียบร้อยวิ่งครับ ไปละ เจอกันนะครับ ผึ้ง ก็หลังจากที่เรากลับมาถึงบ้านนะครับ เราก็เตรียม honey เอา honeycomb นะครับ ไปกดที่ป้ายนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปดิ เดี๋ยวรอก่อนครับ นอนก่อนครับ เดี๋ยว phantom กันนะครับ โอเคครับหลังจากเรานอนเสร็จนะครับเราก็เอา honeycomb กดที่ป้ายนะครับ อย่างนี้ครับ นี่คือใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรา honeycomb กดที่ป้ายแล้วเนี่ย เวลาเราเอาเบ็ดไปกดที่ ป้ายนะครับ มันก็จะไม่แก้ไขป้ายแล้วนะครับผม แล้วก็ ลองใช้เครื่องนี้นะครับ เอ เอฟ เค ตกปลายาวๆไปนะครับผม แจ้งมาสักพักนะครับผม ผมก็รู้สึกว่าเครื่องตกปลาอันเนี้ยมันใช้งานไม่ได้นะครับผม ก็คือมันตกปลาแล้วมัน ปลามันไม่เข้าตัวนะครับ แล้วหรือไม่เข้ากล่อง แล้วก็ตกไม่ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เรียก อ่า เจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับ มาช่วยเช็คแล้วก็ก็ไม่ได้จริงๆครับผม อาจจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ หรือไม่ก็ตกปลาจากบ่อไปก่อนนะครับผม หลังจากที่เราไปดูคลิปมานะครับผม รู้สึกว่าเขาใช้อ่า ฟาร์มตกปลาคนละแบบกันนะครับผมกับเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบ นะครับ ผมก็จะมาสร้างฟาร์มตกปลาใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม ซึ่งฟาร์มเนี่ย ก็เดี๋ยวลิงก์ ลิงก์สร้างนะครับ เดี๋ยวให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ timelapse อ่าฟาร์มสร้างฟาร์มตกปลานี้นะครับผม ก็หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาลองใช้อ่าฟาร์มตกปลาอันนี้อันใหม่นะครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมลองใช้สักพักเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอ่ามันใช้ได้นะครับผมแต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่ก็คือ บางช่วงนะครับมัน เอ เอฟ เค ไม่ได้เวลาเซิร์ฟเซิร์ฟ lag นะครับ ก็เหมือนกับว่าเบ็ดที่เราเกี่ยวไปเนี่ยครับผมมัน มันไม่ได้นะเนี่ยอย่างนี้นะครับผมมันแต่ว่ามันเป็นแค่บางช่วงนะครับ ก็เราก็จะลอง เอ เอฟ เค ตกปลาไปสักพักสักระยะนะครับผม ก็หลังจากที่เรานะครับ เอ เอฟ เค ตกปลาไปได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ผมยังไม่ได้ name tag สักอันเลยนะครับ ผมก็เลยจะเปลี่ยนวิธีนะครับ จากตกปลาเนี่ย ผมว่ามันช้าไปนะครับ เรามาแลก เอ็น พี ซี กันดีกว่า ซึ่ง เอ็น พี ซี ที่รับแลกเนี่ยนะครับผม ก็คือ Library ขั้นห้านะครับ แต่ว่าการที่เราจะไป ทำ Library ขั้นห้าได้เนี่ย เราต้องใช้ Emerald มหาศาลนะครับ ผมก็เลยทำการอ่าเรียกได้ว่าปั๊ม Emerald นะครับ จากใยแมงมุมนะครับ ซึ่งใยแมงมุมเนี่ย ถ้าคนเล่น Minecraft บ่อยๆจะรู้นะครับผมว่ามันสามารถใช้บั๊กปั๊มได้นะครับ ผมก็จะใช้ บั๊ก ปั๊มกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่า อ่ามันไม่สามารถใช้ บั๊กทั่วๆไปได้นะครับ ผมก็เลยทำการ ดัดแปลงเครื่องใหม่นะครับผมจะได้เครื่องลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะปั๊มใยได้ช้ากว่าปกตินะครับ แต่ว่า มันก็ยังปั๊มได้นะครับ ซึ่งไอตัวเครื่องปั๊มเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนแยกอีกทีนะครับ อ่าคือมันก็ระบบไม่ได้ยากอะไรเลยครับผม เพียงแต่ว่าไออันนี้นะครับ ใช้กับเซิร์ฟเวอร์พี่แท็กได้นะครับผม ผมไม่รู้ว่าพี่แท็กเขาลงระบบกันอะไรไว้หรือเปล่านะครับ มันไม่สามารถใช้ อันทั่วๆไปได้นะครับ หลังจากที่เราอ่า ปั๊มใยมาได้พอสมควรนะครับ ผมก็ทำการแลก Emerald นะครับ เพื่อ ปลด library ขั้นห้านะครับผม แล้วก็แลกไปเรื่อยๆนะครับ อืม ผมก็ ต้องการ Emerald ด้วยแหละ นี่นะครับ หลังจากเราแลก library ขั้นห้านะครับ เราเราจะแลก name tag ได้นะครับ นี่ผมก็แลกมาสี่อันนะ เพราะว่าต้องใช้ซอมบี้ สี่ตัวนะครับผม ก็ก่อนจะทำการอ่าล่าซอมบี้นะครับ เราก็ต้องมาเคลียร์พวกโกเลมที่ที่มันอยู่ข้างนอกก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าโกเลมอ่ะ มันจะไม่ไม่ไปตีซอมบี้ตอนกลางคืนนะครับผม แล้วก็เราก็จะเช็คด้วยนะครับผมว่าอ่าที่ที่ให้ซอมบี้อยู่เนี่ย มันพร้อมหรือเปล่านะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับมาเช็คว่าโอเคเราสร้างถูกไหมนะครับ ผมก็ตัดมาตอนช่วงกลางคืนเลยนะครับผม หลังจากที่มืดแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมลากซอมบี้เข้าสู่ฟาร์มปั๊มเหล็กของเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่เจอซอมบี้เลยนะครับ ผมก็งงว่าทำไมมันไม่เจอซอมบี้เลยวะ เจอแต่ skele กับ creeper นะครับผม เราก็ต้องรอซอมบี้เกิดกันต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอซอมบี้เลยนะครับ ก็มาตอนที่ผมเจอซอมบี้นะครับผม อ่า ซอมบี้อยู่ใกล้กับอันนี้ด้วยนะครับ อ่า ที่ให้ซอมบี้อยู่นะครับ ผมก็ทำการลากซอมบี้มา แล้วก็ใช้สูตรในการเอาซอมบี้ลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้มันเข้ามาใกล้ๆนะครับ แล้วก็ตีมันลงไปนะครับ อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก็อ่าในขุดนี้ก่อนนะครับผม เพื่อให้ซอมบี้มานะ ปุ๊บ ลงไป อ๋อ ไม่ได้ อ่า ผมต้องปิดตรงนี้ด้วยนะ เพื่อที่ซอมบี้จะได้ไม่เดินตกไปนะครับผม เข้ามาสิ เออ แล้วก็รอจังหวะนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ ตีเข้าไป ตีลง ตีไป ตีไป แล้วก็กั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำอย่างนี้กับ อ่า ทุกด้านนะครับผม ต้อง ก็คือต้องใช้ประมาณสี่ตัวนะครับ อ่า แต่ตัวนี้นะครับ เราจับมาได้แล้วก็ใส่ name tag ด้วยนะครับ นี่ ผมตั้งชื่อมาว่าซอมบี้นะครับ แล้วแต่ว่าจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำ timelapse ก็คือตอนที่ผมทำซอมบี้เนี่ยครับผมทั้งสี่ตัวลงไปที่ฟาร์มนะครับผม ก็ผ่านมาสักพักนะครับผมก็ ตอนนี้ผมล่าซอมบี้ที่ตัวที่สองแล้วนะครับผมแต่ว่ามันใกล้เช้าแล้ว ก็คงต้องรอคืนถัดไปนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทำไม่ทันแล้วซอมบี้ก็คือแทบไม่เกิดเลยผมงงมากนะครับตอนต้องการนะไม่เคยเกิดอะ พอแบบ เออเราไม่ทำเราไม่ต้องการนายนะซอมบี้โอ้โหเกิดเต็มเลยครับผมนึกว่าวันสิ้นโลกนะฮะ ก็แต่ตอนเกิดจะมืดนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับซอมอ่าวิลเลจเจอร์ผมโดนไฟเผาผมก็งงว่า มันโดนไฟเผาได้ยังไงวะ หรือว่าโดน torch เผานะครับผมมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผม Minecraft มันก็ไม่มีระบบอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ฟ้าผ่าก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าอ่าวันนี้เนี่ยฝนตกก็จริงนะครับแต่ว่า มันเป็นฝนตกแบบเฉยๆนะครับผมไม่มีฟ้าผ่านะครับ ก็ตัดมาตอนตอนกลางคืนเลยนะครับผมนี่ก็คือกลางคืนมากแล้วนะครับ ก็คือมืดเลยแหละผมก็เดินหาซอมบี้นะครับมันก็เกิดเหตุการณ์เดิมนะครับ ซอมบี้ไม่เกิดเลยงงมากครับ งงกับเกมมากนะฮะ หรือว่ามันเป็นวันที่ไม่มีซอมบี้เกิดก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ time-lapse อ่าในการหาซอมบี้นะครับมันต้องเกิดบ้างแหละครับผมว่านะ ก็หลังจากที่ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมซอมบี้ตอนนี้ก็ครบเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมเข้ามาเช็คอ่านี่ครับต้องวาง slab ตรงหัวซอมบี้ด้วยนะเพื่อกัน ไม่ให้ซอมบี้โดนแดดเผานะครับผม นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมใส่ซอมบี้ใส่ชื่ออะไรเรียบร้อยครับผม แล้วก็รอผลผลิตอย่างเดียวครับแต่ผมตอนนี้ผมคิดว่าเหล็กเราน่าจะไม่ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็เช็คก่อนนะครับผมว่าผมทำอ่า slab วาง slab บนหัวซอมบี้เรียบร้อยไหมนะครับ ก็ตัดมาตอนที่เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเช็คซอมบี้เช็คอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูผลผลิตเหล็กว่าเหล็กเกิดไหม ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกิดเลยนะครับ แต่ก็ช่างมันนะครับผม ถือว่าเราทำเสร็จแล้วมันมันก็ไม่ค่อยเกิดแต่มันก็ยังเกิดอยู่นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม เอาไว้เจอ อี พี หน้านะครับแล้วก็ติดตามชมนะครับว่าเราจะทำอะไรต่อนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ก็วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ